134 ค่าของไซน์พายส่วน 3 คอส 5 พายส่วน 6 บวกไซน์ 4 พายส่วน 3 คอสพายส่วน 6 ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับข้อใด อันนี้ก็ไซน์พายส่วน 3 ไซน์พายส่วน 3 คอส 5 พายส่วน 6 แล้วก็บวกกับไซน์ 4 พายส่วน 3 คอสพายส่วน 6 ทั้งหมดยกกำลังสอง นี่ไซน์พายส่วน 3 ก็เราก็ยังไม่ต้องหาอะไร ต่อไปก็คอส 5 พายส่วน 6 ก็เอาคอส 5 พายส่วน 6 มา คอส 5 พายส่วน 6 นะ ก็เท่ากับคอสพายลบด้วยพายส่วน 6 นะ อันนี้ก็คือเราก็ใช้วงกลมหนึ่งหน่วย วงกลมหนึ่งหน่วย นี่แกน x แกน y นี่ก็บวก บวก นี่เป็นลบ นี่เป็นลบ เพราะฉะนั้นพายอยู่ตรงนี้ 2 พายก็อยู่ตรงนี้ พาย คอสพายลบ พายอยู่นี่ ลบก็ต้องขึ้นมา เพราะนั้นตกควอดแรนต์ที่ 2 คอสก็เป็นลบนะ ก็เป็นลบคอสพายส่วน 6 นะ อันนี้ได้แล้ว ต่อไปแล้วก็ดูตรงนี้ 4 ไซน์ 4 พายส่วน 3 ไซน์ 4 พายส่วน 3 ก็เท่ากับไซน์พายบวกกับพายส่วน 3 นะ ไซน์ดูที่แกน y พายอยู่ตรงนี้นะ บวกพายส่วน 3 ก็ต้องตกตรงนี้ ตกตรงนี้ ตกควอดแรนต์ที่ 3 ไซน์ก็เป็นลบ ก็เป็นลบไซน์พายส่วน 3 อย่างนี้นะ พอได้ 2 อันนี้เราก็ไปแทนในนี้ มันก็ได้เป็นไซน์พายส่วน 3 ก็คอส 5 พายส่วน 6 คือตัวนี้ แล้วก็ย้ายไปไว้ข้างหน้าก็เป็นลบคอสพายส่วน 6 นะ แล้วก็บวกด้วยไซน์เนี่ย ไซน์ 4 พายส่วน 3 ก็คือได้เป็นตรงนี้นะ ก็เป็นลบไซน์พายส่วน 3 ก็คูณกับคอสพายส่วน 6 นะ ทั้งหมดก็ยกกำลังสอง ก็จะได้เป็น อันนี้เราก็เป็นไง อันนี้ก็เป็นลบ ดึงลบออกมาก็เป็นลบ อันนี้ก็ไซน์พายส่วน 3 คอสพายส่วน 6 ก็บวกกับไซน์พายส่วน 3 คอสพายส่วน 6 ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้ต้องยกกำลังสองอีกครั้งหนึ่ง นะ ลบ ดึงลบออกมา ลบก็ต้องยกกำลังสองด้วย ลบเข้าไปคูณก็ได้เหมือนเดิม นี่ลบหนึ่งยกกำลังสองก็ได้บวก เพราะนั้นก็ได้เป็นไซน์คอส คอสไซน์ ได้ไหมเนี่ย ไซน์คอส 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 ไม่เอา นี่ก็หาค่าไปเลย ไซน์พายส่วนสามได้อะไรอ่ะ พายก็ 180 ไซน์ 60 ก็รูทสามส่วนสอง คอส อันนี้ก็เป็นคอส 30 คอส 30 ก็รูทสามส่วนสอง ก็บวกกับไซน์ ไซน์ 60 ก็รูทสามส่วนสอง คอสพายส่วนหกก็อะไรอ่ะ ก็ตัวเดียวกันก็เป็นรูทสามส่วนสองนะ ทั้งหมดยกกำลังสอง เป็นสามส่วนสี่ สามส่วนสี่บวกกันสองครั้งก็คูณสองเข้าไป แล้วก็ยกกำลังสอง ก็ได้กลายได้สองคูณสอง สองคูณสี่ ยกกำลังสองก็เป็นเก้าส่วนสี่ ก็ตอบเก้าส่วนสี่